หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เรื่องประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้า วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอนโดยคุณครูพัฒนันท์จิตอำไพ สำหรับในวันนี้นะครับ เรามาดูการซ่อมแซมประโยชน์กันนะครับ ประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะครับ หนึ่ง ช่วยประหยัดรายจ่าย ถ้าเราซ่อมแซมนะครับ เสื้อผ้าไว้ใช้นะครับ ก็จะช่วยประหยัดรายจ่ายส่วนนี้ลงได้นะครับ เพราะไม่ต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่นะครับ มาทดแทนตัวเก่าที่ชำรุด ยิ่งถ้าเราสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ ก็ไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ ในการที่จะช่วยซ่อมแซมเสื้อผ้าให้กับเรา ประหยัดรายจ่ายของครอบครัวนะครับ เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ยังสามารถเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นด้านอื่นๆได้ด้วย สอง ช่วยยืดระยะนะครับ เวลาการใช้งานของเสื้อผ้า การซ่อมแซมนะครับ เสื้อผ้าส่วนที่ชำรุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยยืดอายุนะครับ ของการใช้งานของเสื้อผ้า ทำให้เราเนี่ยสามารถสวมใส่เสื้อผ้านะครับ ที่เราทำการซ่อมแซมได้ด้วยตนเองนะครับ ใช้ต่อไปได้นานยิ่งขึ้นนะครับ สาม ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เวลาที่เราเล่นนะครับ หรือไปเที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับ อาจจะเป็นเวลาที่สูญเปล่านะครับ ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ แต่ถ้าเรานะครับนำเวลาที่มีอยู่มาวางแผนการซ่อมแซมนะครับ หรือเราอาจจะดัดแปลงตกแต่งเสื้อผ้าไว้ใส่ก็จะเป็นการใช้เวลานะครับที่เกิดประโยชน์นะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก สี่ เกิดความภาคภูมิใจในการทำงานนะครับ เราสามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดนะครับ หรือเราอาจจะตกแต่งดัดแปลงเสื้อผ้าได้ด้วยตนเองนะครับ เมื่อทำได้สำเร็จเนี่ยก็ย่อมจะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจว่าเราทำได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็อาจจะมีผู้อื่นชื่นชมผลงานของเราอีกด้วยนะครับ ห้า สามารถนำความรู้ที่ได้รับนะครับไปใช้ในการประกอบอาชีพได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันการซ่อมแซมเสื้อผ้าสามารถนำมาประกอบเป็นอาชีพเสริม หรืออาชีพหลักได้ เพราะผู้สวมใส่เสื้อผ้าไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่เมื่อเกิดการชำรุด จะต้องมีการซ่อมแซม ซึ่งผู้สวมใส่อาจมีความไม่สะดวกในการซ่อมแซม จึงต้องมีการหาผู้ที่มีอาชีพที่รับซ่อมแซมเสื้อผ้าให้ทำนะครับ การซ่อมแซมเสื้อผ้าให้กับเรา จึงทำให้เกิดอาชีพการซ่อมแซมเสื้อผ้าขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสื่อการสอนในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับคุณครูในช่วงสรุปนะครับ ส่วนในวันนี้ครูก็ไม่มีงานที่จะมอบหมาย แต่มีงานให้นักเรียนทำนั่นก็คือว่าครูจะขอให้นักเรียนได้ทำการนะครับทำทดสอบใน Google Form นะครับ ที่ครูได้สร้างขึ้นมานะครับ ในช่วงท้ายของชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม กลับมาพบกับครูในช่วงของสรุปบทเรียนนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าการซ่อมแซมเสื้อผ้านะครับ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้ครูก็คงจะเน้นว่าถ้านักเรียนสามารถนะครับที่จะทำได้ด้วยตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ อย่างที่นักเรียนได้เรียนกันไปว่าเป็นการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วยทำให้เราใช้เวลาว่างเนี่ยให้เกิดประโยชน์ นะแล้วก็ยังนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ แถมด้วยนะครับถ้าเราชอบนะครับงานฝีมือในเรื่องของการเย็บผ้าการซ่อมแซมเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวทางนะครับในอนาคตที่เราจะนำสิ่งที่เราชอบความรู้นะครับจากตรงนี้นะครับไปต่อยอดในการที่จะเรียนรู้นะครับฝึกฝนให้เกิดทักษะ ก็คือความชำนาญ นะครับ อนาคตเนี่ยนักเรียนอาจจะไปประกอบอาชีพนะครับ เป็นดีไซเนอร์ เป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ มีร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตนเอง หรืออาจจะรับซ่อมแซมเสื้อผ้านะครับ เอ่อ อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ในการเป็นแนวทางนะครับ ให้ได้เอ่อแง่คิดนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะเอ่อนำความรู้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้าไปใช้กับชีวิตของนักเรียนได้อย่างไรบ้างนะครับ และการเรียนของครูในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เอ่อ อย่างที่ครูพูดไปนะครับ เดี๋ยวครูจะเอ่อให้นักเรียนได้ทำการทดสอบผ่านแพลตฟอร์มของการทำเอ่อ Google Form นะครับ แล้วก็นักเรียนเอ่อให้ เอ่อ ทำนะครับด้วยความรอบคอบกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันนะครับ